ปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิฏฐา โหนติปานินาง ตามพุทธวจนะพระบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นี้ แปลเป็นความภาษาไทยว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกเบื้องหน้า ขออนุโมทนาด้วยความยินดีที่ รุ่นน้องของโยมเสธรน่าจะเป็นรุ่นลูกนะอายุน่าจะห่างกันเยอะมากเลยชื่ออะไรนะ
นันทิชา
อาทิชา
นันทิ
นันทิชานันทิชา นันทิแปลว่า เพลิดเพลิน รื่นเริงบันเทิงใจนันทิ นันทิชา ชา ชามาจากคำว่าชะที่แปลว่าให้เกิด เช่นอัตตระชัง เกิดแต่ตนมีตนเป็นแดนเกิด ชาก็แปลว่าเกิด ถ้ารวมก็แปลว่าผู้ที่ให้เกิดความ บันเทิงรื่นเริงใจเบิกบานใจใช่ไหม อ่านั่นคือชื่อว่านันทิชาตั้งชื่อให้ดีนะเนี่ย <laughs> นันทิชา นันทิชา ขออภัยนะ ท่าน ทางวัดนาป่าพงนะ ละนันทิละนันทิ <laughs> มันคนละเรื่องกันเลย นันทิราคาสากตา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 เป็นนันทินีน่ะ อันนั้นมันหมายถึงว่าตัณหาที่สรคตไป ด้วยความอยาก ไปด้วยความเพลิดเพลิน ตัณหาสามเรียกว่านันท ราคะสาคตา สรคตไปด้วยราคะความกำหนัดใคร่ที่เป็นไปพร้อมความเพลิดเพลินนะ มันคนละอย่างกัน บางทีเราต้องใช้ให้ถูก อย่างเช่นคำว่า กตะปุญโญ โมทติ อุปยถะ โมทติ ผู้ที่กระทำบุญเอาไว้แล้ว ย่อมบันเทิงรื่นเริงในโลกนี้ ละไปก็ไปบันเทิงอยู่ในโลกหน้านะ ท่านใช้คำว่ากตะปุญโญโมทติ โมทติก็มาจากรากศัพท์มาเดียวกัน คือบันเทิงเหมือนกัน มีความบันเทิงเบิกบานใจทั้งในโลกนี้ละไปก็จะไปบันเทิงอยู่ในโลกหน้าด้วย นันทิชาก็น่าจะอยู่ในลักษณะเช่นนี้คือ เมื่อทำอะไรแล้วอย่างเช่นในวันนี้มาทำบุญทำกุศล และได้ฟังธรรมไม่ว่าจะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> แม้จะฟังไม่รู้เรื่อง ก็พอรู้ว่าพุทธศาสนาก็มีอะไรที่ลึกซึ้ง ที่เราน่าจะได้ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติ พลอยที่จะทำให้เกิด ความศรัทธาเลื่อมใส ใครจะปฏิบัติได้นะ ถ้าเกิดศรัทธาขึ้นมาได้จากการที่พูดคุยสนทนากันกันกับโยมไสธรเนี่ย ก็น่าจะเป็นเหตุทำให้ น้องนันทิชาเนี่ย ได้ความเบิกบานใจได้ความบันเทิง คิดว่าเอ๊ะการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนี้เชียวหรือ เกิดผลเป็นอย่างนี้เชียวหรือ ก็อาจจะโน้มน้อมมาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมได้ พอทำให้รู้ถึงพุทธคาถาหนึ่งนะ ปาโมชะพหุโลภิกขุปสันโนพุทธศาสเน อธิคเชอมตังปะทัง สังขารูปสัมมานังสุขัง จำได้ไหมพูดอยู่ที่ไหน โยมสีทร
จำไม่ได้เจ้าค่ะ
พูดอยู่ที่ไหน เรื่องพระสัชชิ ไม่ใช่เรื่องพระสัชชิเรื่องพระวักกะลิ
อ๋อ เขาคิชกูฏ
เขาคิชกูฏเนี่ยขึ้นพระคาถาบทนี้เลย ตอนที่แสดงธรรมถวายแก่พระพุทธเจ้าโดยที่ไม่ยอมฉันเพลก็ได้น่ะ
เจ้าค่ะ
ขึ้นคาถาบทนี้เลย ปาโมชะพหุโลภิกขุปสันโนพุทธศาสเนอธิคเฉมตังปะทัง สังขารูปสัมมานังสุขังแปลว่า ภิกษุผู้มากด้วยความปราโมทย์ก็คือปิติปราโมทย์บันเทิงเบิกบานใจนี่แหละ เป็นลักษณะเดียวกันกับ นันทิ คือความเบิกบานใจโมทติโมทนาเนี่ย อันโมทนาเบิกบานใจเลื่อมใสศรัทธาเนี่ย มีความเป็นศัพท์ที่เหมือนเหมือนกัน ปาโมชะพหุโลแปลว่าผู้มากด้วยความปราโมทย์ ด้วยความบันเทิงเบิกบานใจ ผ่องใสเลื่อมใสนะ แล้วมาเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้า บุคคลนั้นก็พึงสามารถ ทำอมตะบทให้แจ่มแจ้งคือบรรลุอมตะบท อันเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นสุข ก่อนที่จะบรรลุธรรมต้องได้ตัวนี้ก่อนนะปาโมชะนะ ได้ปราโมทย์ก่อน ได้ความบันเทิงเบิกบานใจก่อน มีใจผ่องใส นุ่มนวลควรแก่การงานปราศจากนิวรณ์ สูงขึ้นไปเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นคุณลักษณะของผู้ที่จะได้บรรลุธรรมถ้าคุณภาพจิตอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเลื่อมใสศรัทธาผ่องใสเบิกบานใจนุ่มนวลควรแก่การงาน อ่อนเบา โปร่งสบายอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าก็จะแสดงอริยสัจสี่ ประกาศอริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยโรคมรรคโปรดให้แก่บุคคลนั้นบุคคลนั้นก็จะได้ลงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระบุคคลโสดาบันทันทีนะ ตามที่ บอกให้ฟังก็คือว่า บุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกเบื้องหน้า คือในความเป็นจริงแล้วบุญก็ยังเป็นที่พึ่งให้แก่เราในโลกนี้ได้ด้วย บางครั้ง อย่างพระอาจารย์นี่นะก็ มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่บุญช่วยเอาไว้อยู่บ่อยครั้ง คือถ้าหากว่าเราทำบุญเอาไว้แล้ว มีบุญเป็นเครื่องรักษาเราเนี่ย รักษาเราในที่นี้ก็หมายถึงว่าผู้ผู้นั้นมีบุญเทวดาก็จะรักษา พอเข้ามาในกุฏิเนี่ย นันทิชาได้กลิ่นหอมน้ำอบน้ำปรุงบ้างไหม เดินเดินเข้ามาตอนที่ พระอาจารย์ยังไม่ได้ฉีดน้ำอบน้ำปรุงนะได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นเหมือนมีน้ำอบน้ำปรุงอยู่ใช่ไหม อ่า อาตมาไปข้างหลัง เขาชอบมาอยู่ที่หน้าประตูนะว่ากันแล้วนะ เทวดานะ คือประตูเป็นที่อารักขาของเขา เหมือนกับยามนะก็ต้องยืนเฝ้าประตูนะลักษณะเดียวกันเลย เดินเข้าไปในพระอุโบสถเนี่ย ที่ประตูพระอุโบสถย่างเข้าไปเท่านั้นแหละได้กลิ่นน้ำอบน้ำหอมน้ำปรุงที่เราโยม โยมสิทธรฟัง อันนี้คือลักษณะเทวดาเขามาอารักขา ถามว่าเทวดาถ้าจะรักษาเนี่ยรักษาใคร รักษาคนมีบุญหรือว่ารักษาคนมีบาป <laughs> ก็ต้องรักษาคนมีบุญนะคนมีบุญเทวดาเขาก็รักษา อันนี้ก็เป็นที่พึ่งของเรานั่นเองในโลกนี้ได้ว่า ถ้าเราทำบุญกุศลไว้มากๆเนี่ย โดยเฉพาะในทางด้านการเจริญภาวนาเนี่ยที่ทำมาก็ คือไม่จริงจังสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีเรื่องการเมืองสงครามนี่แหละเข้ามาเกี่ยวข้อง พอเริ่มจริงจังสักหน่อยก็เริ่มปรากฏแล้วอยู่เหมือนกันนะได้กลิ่นน้ำอบน้ำปรุงเนี่ยเดินเข้าไปตรงนั้นก็ได้กลิ่น อันนี้เป็นของเทวดานะน้องนันทิชา คือเทวดาเขาต้อนรับ ต้อนรับนันทิชาแล้วถ้าได้กลิ่นนะ ต้อนรับแล้วว่าเข้ามาอยู่ในกุฏิหลังนี้ และมาทำบุญอกุศล ถวายความบำรุงแก่พระสงฆ์คือพระอาจารย์นะ โยมสิทธรก็ถวายน้ำมามากเนี่ยก็ได้ช่วยในการยังชีพอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ และเสริมอายุของพุทธศาสนาไป ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้ทำบุญทำกุศลและบุญกุศลนั้นก็จะเป็นที่พึ่งให้กับนันทิชา ให้กับโยมสิทธรให้กับเพื่อนรุ่นน้องที่มาด้วยได้ด้วย ทำให้มีความเบิกบานใจสมนัตยินดีในบุญที่ตนกระทำ และถ้าหากว่าเกิดสมนัตยินดีในบุญที่ตนกระทำแล้วได้เช่นนี้ ก็ดังพุทธวจนะพระบาลีที่ว่า กตปุญโญโมทติ เปจะ อุปยถะโมทติ อุปยถะกตปุญโญโมทติ เปจะสักเคปโมทติ ผู้ที่กระทำบุญเอาไว้แล้วย่อมบันเทิงเบิกบานใจ ในโลกทั้งสองคือโลกนี้แล้วก็โลกหน้า บันเทิงในโลกนี้แล้ว ละจากโลกนี้ไป ก็จะได้ไปบันเทิงในโลกหน้าคือสุคติสวงสวรรค์ ก็เป็นคติเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เรา น้องนันทิชาได้มาทำบุญแล้ว ได้ฟังศิลอันพละน้อยเกิดความเบิกบานใจ บันเทิงใจในบุญในกุศลที่ตนทำ ก็จะเป็นพระปัจจัยให้เป็นที่พึ่งที่อาศัยทำให้น้องนันทิชาเองก็จะประสบความสุขความเจริญสงบร่มเย็นรุ่งเรืองพุทธศาสนาไปได้ตลอดกาลยาวนาน พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนายถาสัพพีให้ศีลให้พรในตอนนี้เลย ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา เดี๋ยวลืมไป มีน้ำพุทธมนต์อยู่ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสที ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ให้นันทิชาได้มีความสุขความเจริญปราบปลื้มใจในบุญกุศลที่ตนทำเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะ
พระอาจารย์รีบไปฉัน
ทานทานยังทานอยู่ เมื่อวานนี้ก็คือที่ที่ต้องแสดงธรรมเพราะยายมายามัน request
หายไปเลยหายไปเลย
request บอกว่าถ้าพระอาจารย์อนุโมทนาให้จะส่งให้ยายหนูมันได้ได้ได้ชมได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยจัดให้หน่อย